อยู่กันจนมืดนะครับ คลิปนี้ อยู่กับช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับ ฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ เพิ่งทำช่องนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเจมส์สายชิว Channel มาดูรถขุดเจ้าลิวกง 920E ครับ รถพ่วงมาเทดินครับ มาต่อคิวกัน 3-4 คันเลยครับ อันนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สระใหญ่นะครับ ใหญ่มาก รถต่อคิวกันนะครับ ดูกันยาวๆครับ คลิปนี้ เจ้าฮีโน่ครับ ซีรีส์500มาแต่งไฟสวยเลยครับ มีมิชลินกระจกนาซานะครับ พอมืดๆหน่อยไฟเปิดไฟนี่สวยนะครับ จอดรอกันนู่นนะครับ ข้างนอก 3-4 คันนะครับ ต่อคิวจี้ตูดกันเลยครับ ก็ค่อยๆถอยครับ นี่ ถอยจะตกครับ ถอยไม่ตรงมืดแล้วมองไม่เห็นนะครับ ถอยอีกรอบครับ มืดแล้วครับ มองไม่เห็น เอาเครื่องดับไปแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามองไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามืดแล้ว แมคโครก็ต้องช่วยค่อยๆเอาบุ้งกีดึงลงนะครับ ดินมันติดกระบะ ก็จะเสียเวลาตรงนี้แล้วครับ รถก็รอคิวเยอะเลย ต่อแถวกันโน่นนะครับ ข้างหลังโน่น 3-4 คันนะครับ จัดหนักจัดเต็มครับวันนี้ อาจจะเอาให้เสร็จครับ เทไม่ลงนะครับ ต้องเอาแมคโครมาค่อยๆ เอาลงนะครับ ดินเหนียวนะครับ ครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เอาไม่หน่อยแล้วครับ มืดเลยแล้วครับตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ ดูรถที่ต่อคิวกันนะครับ คลิปนี้ก็ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ารถต่อแถวกันเยอะไหม น่าจะอยู่จาก 2-3 คันนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามืดแล้ว คลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามช่องเจมส์สายชิว Channel ไว้ด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ครับ บรรยากาศรถจอดรอนะครับ ครับ รออยู่อีก ทางนี้อีก3คันนะครับ
ถ้ามันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็
ก็อีก3คันก็ หมดแล้วครับ ก็คลิปนี้ต้องขอตัวกันนะครับ ขอบคุณครับ